กดติดตาม ให้กับทีมงานของเรานะครับนักล่าสายแป๊กครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับนักล่าสายแป้กนะครับ วันนี้เราก็จะมาดักหนูให้ชมกันนะครับ วันนี้มาสองคนครับมากับอาจารย์วุฒิครับ
ครับ วันนี้มีสองอย่างครับ มีแบบนี้ไม่ต้องใช้เหยื่อ แล้วก็ นี่ครับกับฟ้าลั่น เดี๋ยวตรงนี้ดูทางก่อน จัด
นี่ครับมาดูทางครับทางหนูเดิน แหวกให้ดูกันเลย
ไปทางไหนวะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไร
ฮะ
หลักเนี่ย แหว
ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้นะครับ <laughs> พอดีนายพรานใหญ่เขาทำให้มาทดลองครับ โอ้ดินแข้งปักลงวะเนี่ย
ถึงว่า
โอ้มีนาแล้วถึงได้มีอันหัก
ไม่ปากลง ลง เดี๋ยว ทำไงก็ไม่เคยดักกับเขาสักทีไง อันนี้มาเกี่ยวอย่างงี้อ่ะ เป็นบ่วงอย่างงี้
โอ้ลัน
ลั่นว่ะ
โอ้เอาบ่วงมาเกี่ยวกับตะปูแล้วก็ทำเป็นบ่วงอีกทีหนึ่ง
บ่วงอีกที อย่าลืมติดตามกันนะครับสุพรรณบุรี FC สัปดาห์นี้เราก็จะมีเตะกลางสัปดาห์นะครับ พบกับ นครราชสีมาบันด้า FC
ปักแล้วก็ใส่ทีหลัง งั้นได้ลั่น
ไม่ค่อยเป็นเลย แล้วมันต้องห่างจากพื้นเท่าไหร่
โอ้โหพื้นท่ามาด้วยนี่
ร้อย วง นี่แหละน่าจะประมาณนี้ผมว่านะ หนูเดินชนนี่ก็ติดก็ ดิ้นปั๊บมาเลย เดี๋ยว ไอ้นี่มันชัวร์อยู่แล้วครับ <laughs> อันนี้มันภูมิปัญญาชาวบ้าน อันนี้ก็ ผูกไว้หน่อย ดูดักหน้าคอนโดมันเลย
ออกมากินเลย
นี่ คอนโดมิเนียมมันเลย
4 อันแล้วครับ
จำให้ได้นะ ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ นี้
ฝากขอบคุณสปอนเซอร์เครื่องดื่มบำรุงกำลังด้วยนะครับที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราในอนาคตข้างหน้านี้
อะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเขาส่งไลน์มาอีกทีเรายังไม่รู้ ของคุณกิติดีเซลก็คุณบึมครับ
โอ้ โอเคเลยนะ
นี่ครับรอยมันกินหัวมันครับ หายไปเลยครับหัวเหลือโคนต้น ครบแล้วครับ เดี๋ยวคืนนี้มาติดตามชมกันครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
เปิดเองเลย เอา
เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับตอนนี้เราได้เวลาที่มาละแล้วครับ
สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณอันแรก มาเลย
มาติดตามชมกันครับ
อุ้ย เรียบร้อยครับ จาน นี่ครับ อุ้ย
โอ้โหดิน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 
โอ้โหดิ้นดิ้นตัวใหญ่ไม่เบาครับพี่น้อง
มาแล้วครับ
มาแล้วครับแต้มทีหนึ่ง แล้วเขาจับยังไงปะเนี่ย
โอ้โห
แล้วลวดมันอยู่ไหนเนี่ย
ลองคอไปแล้วไง
ฮะ
จะกระชักออกดึงออกมาเลย
โอ้อยู่นี่อยู่นี่
ยกได้เลย
นี่ครับ หนูพุกครับ รอบแรกครับ
รอบแรกครับ
กดเข้าไป1แต้ม เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ครับเดี๋ยวตอนเช้ามาชมกันครับว่าจะได้กี่ตัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับหลังจากเมื่อคืน เรามาวางกันไว้เดี๋ยวเช้าเรามาดูกันครับอีกหนึ่งรอบ ว่าจะเจอตัวไหมครับ ไล่จากอันนี้ไปก่อนครับ อ้าวติดครับติดครับ ติดบ่วงครับ หาอยู่ ตรงไหนบ้างเนี่ยไม่เจอ หนึ่งอันครับ โอ้ ติดครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลย สงสัยหนูออกดึกครับเมื่อคืน หลุดไปเยอะเลยครับ โอ้ย ติดตายเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้นี่ ติดกันลั่นอีกหนึ่งอัน ใส่มีตัวครับดิ้นครับ นี่หนึ่งอันครับ ตัวใหญ่ไหม มีหนึ่งตัว ครับวันนี้ก็ จบทริป ดักหนูนะครับ เก็บมา เท่าไหร่ครับ4แต้มครับวันนี้ กับดักหายไปอีกหลายอันครับหาไม่เจออยู่ไหนไม่รู้เลยครับ นี่ครับสภาพพื้นที่ที่เราเข้ามาดักนะครับ ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับกดติดตาม ให้กับทีมงานพวกเรานะครับนักล่าสายแป๊กครับ สวัสดีครับ